กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องบัตุกุทุกคนเด้
ไปดีป่ะลุง
อ สมองสุบอนที่เขามารับชมส่องสาวบัวไล พา
วันนี้เขาพากันมาอย่าง
<laughs> นั่นแหละเข้ามาอย่าง
อืม
<laughs> บ่าวต้าพาเลาะ
อืม
พาเลาะถนนดำหนทางดำพี่น้องเอ้ย
อืม
เขาเมือง ได้มาซื้อผักพี่น้อง
อืม
<laughs>
นี่ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอันนั้นเนาะ
อืม
เพิ่นโอนเงินมา
มีผู้ใหญ่ใจดี
คือ
เพิ่น
เฮาเมาตลาดน้อยนำเนาะ
เพิ่นมาตลาดหน่อย
แล้วก็บ่าวต้าขอฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวต้าด้วยเด้อ
พี่น้องน้องชายเฮาพี่น้องเปิดช่องช่องบ่าวต้า
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ให้บ่าวต้า
โนกดไลค์กดแชร์ตอนนี้จะได้จักคนแหละ
ที่ช่องที่ช่องก็คือบ่าวต้าเอง
อืม ซื้อช่องบ่าวต้าแต่ว่ามีหูปนางมิ้วนำ
เนี่ย
อันได้จักคนแหละ
ได้ได้อยากฮอดร้อยเลย
อย่าคอยรอได้ได้พี่น้องเปิดเมื่อวานนี่ถือว่าโอเคพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องชายเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณแม่นกหลายๆเด้อที่อุดหนุนที่ช่วยเหลือบ่าวต้า
อืม เอ้ยหนกเนาะฝาก คนว่าเอ็นดูสงสารช่วงนั้นก็ฝากเงินมาซื้อนมให้หนูน้อย แล้วก็
อันนี้ก็เป็นเมาตลาดเนาะหอดจักมือหนึ่ง
<laughs> คนมาตลาด
ไปไป ไป
มามารุ่นพี่น้องว่าเฮาสิได้จักพันเนาะ
งานยูทูบ ไป
ไป รุ่นรุ่นนะคะก็ไปเบิ่งอยู่เฮือนนำเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีพี่น้อง มาหอเทือนหอซ่านเลยเด้อพี่น้อง มาตาเพิ่นยังไปกินน้ำ โอ้ยเป็นเมื่อยพี่น้องเอ้ย
นี่ครับเย็น ถ้าก็ฮอดเทือนอาจารย์
หากกะหอดเทือนหอดซาน
นี่
นางเมียก็ลงโลกะเลยแหละ ลงโลกะเลยพี่น้อง
อ่าทำเหมือนแฮง
เมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ย จนเมื่อยจนอิดจน <laughs> กว่าสิเหาะจากหลัก หลายหลักเติบเนาะ
ประมาณ
ฮะ
ประมาณห้า สี่ห้าสิบลักกูจะกลับไปกลับมากลับไปกลับมา
กลับไปกลับมาเผื่อสี่ประมาณสี่หาสิบลักบ่ตาวะ ไปบัดอัน แดดๆเนาะเอาไปก็ดี
นี่ แถมบนรถกับเพ
เด็บ
เงินขายตลาดมื้อนี้ไปกับรถเบิดมื้อนี้
แป้งโหลดพี่น้องโหลดอันทตาน่ะเพ โหลดมันเพิ่น
แป้งรถเบิด
เพิ่นแก่ของนัก
เจ็ดเป็นร้อยผู้ไปจัก
แก่ของนักหลายแหละมันเพ <laughs> มันเพบ่ตีเพิ่นน่ะได้พี่น้องเอ้ยเพื่อนไปเพื่อมา มื้อนี้เฮาก็ไปเอาเงินมาเรียบร้อยพี่น้อง มีเอื้อยใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้บ่าวต้า
แม่ แม่
มาเหมาตลาดเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง
แม่น
อืม
ขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อที่ว่า เมตตาบ่าวต้าแล้วก็ที่ช่วยเหลือมาตลอดเออ
ครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แรกๆก็คือค่านมนางน้อย
ค่านม
ที่เทื่อที่สองก็คือเหมาตลาด
อืม
แล้วก็ ขอขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเข้มแข็ง
วันเกิดเนาะ
เออ
วันเกิดเพิ่นเนาะ
วันเกิดก็ขอ ให้สุขสันต์วันเกิดเด้อ
สุขสันต์วันเกิดเอ้ย
มีอายุขวัญมั่นขวัญยืนให้ร่ำให้รวยกว่าเก่า หาเงินหาคำให้ขึ้นให้เกิน
อันนี้เพิ่นฝากมาให้ รวมทั้งหมดน่ะเจ็ด เอ้ยเท่าไหร่ก็ห้าพันเจ็ดร้อยพี่น้องเอ้ย
ห้าพันเจ็ดร้อย
เพิ่นฝากให้บาต้านะห้าพัน ฝากให้บาต้าห้าพัน
นะ นะ
ฝากให้บาต้าห้าพัน
อืม
แม่ฝากให้ซามูไรนะห้าร้อยแต่ว่าเขาจะบ่มีเงินบาทเนาะ
แม่บ่มีเงินบาทก็เลยขอเป็นเงินกีบซะ
บ่มีเงินบาทเฮาก็เลย เฮาเลยเอาเงินกีบก็ได้ แสน แสนหกสิบกว่าพัน
แสนหกสิบเก้าพัน
แสนหกสิบเก้าพันพี่น้องเอ้ย
แม่ นี่
โอ้แต่ออบเสียงเด็ด
แม่
แสนหกสิบเก้าพันพี่น้อง
แม่
แต่ว่าอันนี้เพิ่นสิมาเหมาตลาดวันที่หนึ่ง
แม่ แม่
นี่นะ
วันที่หนึ่งก็คือวันพฤหัสนะ
วันพฤหัส
ยังอีกมื้ออื่นมื้ออื่นก็ขายคือเก่า
มื้ออื่นนี่ขายคือเก่าเด้อพี่น้อง
เป็น แม่
บาตาเพิ่นก็ยังบ่บ่เอื้อยเพิ่นบ่บอกเนาะว่าวันที่หนึ่งเนาะเฮาก็วันพฤหัสโอ้บาตาไปบอกลูกค้าอะไรว่าซั่น
แม่ แม่ บอกลูกค้ามีราคาพิเศษมื้ออื่นฟาดว่า มื้ออื่นก็ได้ขายคือเก่านะ
มื้ออื่นได้ขายราคาปกติเด้อ เอฟซี
แม่
ทุกท่านเด้อ
แม่
อันไปบอกอันพี่น้องที่ว่าอันลูกค้าเพิ่นนั่นแหละว่า <laughs> มีราคาพิเศษ
ลูกค้าขาประจำเลย
ลูกค้าค้าประจำว่ามีราคาพิเศษมื้ออื่นสิได้กลับมันไปบอกใหม่แล้วนี่
แม่ แม่กลับไปบอกใหม่ล่ะ
สิได้กลับไปบอกใหม่
นี่แล้วเราสิมีส่วนลดพิเศษหลังจากที่เราขายมาโดนแล้วเราก็อยากเห็นรอยยิ้มหลายๆคนน่ะนะ
อืม อืมแม่น
แล้วก็อยากเห็นแบบ ความ ตื้นตันใจของแต่ละคนน่ะนะเราก็มีความสุขที่เห็น
แม่นนะพี่น้อง
ว่ามีเอื้อยช่วยเหลือแบบนี้แบบเฮ็ดให้
ไอ้นกเนาะ
หลายๆคนมีรอยยิ้มแล้วก็
เงินนี่เพิ่นก็ฝากมาแต่
เยอรมันแม่
เยอรมันพี่น้องจากไอ้นก เพิ่นใกล้สิฮอดวันเกิดเนาะใกล้สิฮอดวันเกิดวันที่หนึ่งวันพฤหัสนี่แหละพี่น้อง
แม่ แม่ เพิ่นก็ นั่น
เพิ่นฝากมาให้กะ บ่าวต้าเพิ่นก็อีดูสงสารพี่น้องเอ้ยอีดูสงสารครอบครัวบ่าวต้า
แม่ แม่
เพิ่นก็ฝากมาซอยเรือแน่ซอยเรือกับแม่นมาเมาตลาดกับแม่นพี่น้องเอ้ย
แม่อยากให้ น้องได้พักผ่อนแหน่เบิ่งซาเบิ่งเอ้ย
อืม เพิ่นก็ซอยเรือหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่
ก็เพิ่นเห็นแบบว่าบ่าวต้าเพิ่นลำบาก
แม่
ลำบากตั้งแต่นางมิวพู้นแหละ
แม่
ตั้งแต่ ออกลูกพู้
แม่หลังหลังจากที่ออกลูกมาก็คือ
แล่นจนว่า
อาทิตย์หนึ่งนอนอิ่มเต็มได้แค่มื้อเดียว
อืม นั่น
คือมื้อวันพระ
แม่นพี่น้อง
นะ
คือวันพระน่ะเป็นมื้อหยุดพี่น้อง
แม่
ก็เดือนหนึ่งได้หยุดสี่มื้อเท่านั้น
แม่
บ่าวต้านะ แทบสิบ่ได้หยุด
แม่ เพราะว่า ค่าใช้จ่ายหลังจากนั้นมาก็หลาย
ทั้งเป็นหนี้เนาะช่วงนั้นเนาะ
ทั้งช่วงนั้นก็ติดหนี้ไปขายตลาดก็ยืมหนี้
เป็นหนี้เป็นสิน
พาเมียไปหาหมอก็ยืมเขาไปก่อนเพราะเราจับบ่มาคว้าบ่ทันช่วงนั้นมันโควิดเข้า
แม่น อืมแม่น
เพราะว่าเราก็หาเงินก็บ่ได้หาแถมมีใช้ทุกอย่าง
ใส่รายจ่ายรายจ่ายพี่น้อง
นะ แล้วก็ มาได้ลูกมาแล้วก็จักกันได้ผ้าอ้อมผ้าอ้อมก็
โอ
ดี้แต่ที่มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยเหลือผ้า
อืม
อ้อมชุดนั้นนี้แล้วก็นมแหน่นมของเอื้อนกนมก็
อืม นมของไอ้นก
แม่น
นมนก <laughs> ไอ้นกฝากเงินมาสอยเรือหั่นแหละพี่น้องเอ้ยสอยเรือมาเรื่อยๆเพิ่นกะ
มาให้ซื้อนม นะ
อืม
ช่วยเหลือมาตลอดเลยก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อ
อืม
นะ น้องก็สิบ่เคยลืมบุญคุณแล้วก็สิกตัญญูแล้วก็สิ
ลืมบุญคุณนั่นแหละพี่น้องเอ้ย สิเอาเงินตัวนี้ก็ไป
สิเอาเงินตัวนี้ไป
อันแบบว่าไปต่อยอดหั้นนะพี่น้อง
แม่นต่อยอดให้ได้มีทุนมีฮอนต่อแล้วก็
แม่นเพิ่นก็สิไป
แม่นสิ เรียนรู้เอาคำที่เอื้อยบอกแล้วสิเป็นอกเป็นใจเอาแล้วก็สิบ่ยอมท้อยอมถอยเด้อ
อืม แม่น
แม่น
เพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็คนที่ว่าคนลำบากมาก่อนหั้นนะเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเป็นเบิดไอ้นกนะ
แม่น แม่น
แต่ว่า ความโชคร้ายกับโชคดีมันอยู่นำกันเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
อืมพวกอัน
แรกๆมันก็อาจสิ ทุกข์สิลำบากแหน่
แม่น
สักวันมันต้องมีมื้อผลสำเร็จของเราคือว่า
มัน ก็คือไอ้นกเว้าหั้นแหละ <laughs> มันต้องมีสักสักวันไอ้นกว่า
แม่น แม่น แม่น
<laughs> มันต้องมีสักมื้อสักวันพี่น้องเอ
แม่น้
ยคนเฮามันมันบ่มีมื้อนี้ก็มื้อเป็นมื้ออื่นน่ะนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
คือบ่าตาขายขายบ่เบิดมื้อนี้มื้ออื่นก็เบิดคือแค่นี้แหละ
แม่น
ก็เพิ่นก็ดีใจ เพิ่นดีใจได้บ่บ่เคยมีคนฝากเงินมาให้น้องจักเทื่อครั้งแรกสอครั้งที่สอง
แม่น ครั้งแรกเลย สองสองครั้งแล้ว
ครั้งที่สองที่ว่าไอ้นกอันเมตตาน้อง
แม่น
เมตตา ชาวต้าครอบครัวชาวต้าหั้นแหละ
แม่น แม่น
เพิ่นเมตตาเอ็นดูสงสารเห็นแบบ บ่าวต้าลำบาก
แม่น
ก่อน
ลำตาลำบากมาตั้งแต่ยังน้อยแต่ว่าเขาก็สู้มาตลอดสู้สู้มา
อืม นั่นแหละ
ทุกวันนี้ก็ สิว่ามีอยู่มีกินบ่ก็บ่ก็พอ
ก็พอไปได้พี่น้อง
พอพอ ปะทูปะทาไปนะ
อืม ก็พอซอยตัวเองแหน
พอได้ แม่น่
ซอยครอบซอยครัว
พอได้ลดผ่อนเล็กน้อยหั้นนะ คันสิถามว่ามีเงินเก็บบ่บ่มีบ่มีเลย
<laughs>
ได้แค่ใช้จ่าย
ได้แค่ใช้จ่ายในครอบครัว
หนี้ก็บ่ทันบ่ทันจุบซ้ำ
อืม
ใช้หนี้ใช้สินก็บ่ทันจุบเพิ่งเก็บเงินได้ซื้อปุ๋ยลงนา
อืม
ได้เพราะว่าช่วงนี้มันก็ ฤดู
เพิ่นก็ซอย
ดำไร่ดำนา
ซอยครอบซอยครัวซื้อปุ๋ยลงไร่ลงนา
แม่น แม่น แม่น
คันบ่ซื้อก็คือว่าแล้วเนาะจักสิเฮ็ดแนวใด
ซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมัน แม่นแหละเราต้อง
นำยามไร่ยามนา
แม่นเรียนรู้เป็นตัวของตัวเองเผื่อวันหนึ่งเราอาจสิได้อยู่แค่ กับครอบครัวเราเองเราก็ต้องเรียนรู้ไปแต่ช่วงนี้แหละ
อืม อืม
เรียนรู้ไปแต่ช่วงนี้เพราะพ่อแม่อาจสิสอนให้เราได้แค่ช่วงนี้แหละ
อืม
ใหญ่มาก็คือเราเป็นตัวของตัวเองเราก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
แบบคนเฮามันก็ความคิดก็ใหญ่ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็ถือว่าในสาวตาเพิ่นก็ยังเป็นคนขยันคน
แม่น
บ่ค่อยว่า อันยังเขาว่าอันยัง บ่ค่อยอั่นงอมืองอเท้ากับคนอื่นหั้นนะคนเป็นคนที่ขยันทำมาหากิน
แม่น
ให้ไปขอแบบว่าขอคือคนอื่นก็บ่เพิ่นก็บ่ยอมขอเด้เพราะว่าเพิ่นมีมีครบสามสิบสองพี่น้อง
แม่น แม่น เรามีมีครบเราต้อง
อืม มีครบสามสิบสอง
สู้ซนกันต่อไปคือว่าแหละ
อืม
สิให้ นั่งนอนเฉยๆก็บ่เป็นเพราะเราก็
แม่น
นับมื้อมีครอบมีครัวขึ้นมาเราก็ต้อง
ขนาดคนพิการเขายังงันดิ้นรนหาเฮาครบสามสิบสองเป็นหยังสิบ่หาเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
คือท้าวต้าน่ะเพิ่นเป็นคนขยัน
แม่น
ฮักครอบครัวหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
กะ ถ้าบ่ได้กะกับน้องก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้
แม่นก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อขอบอกขอบใจหลาย
อเอื้อยนกที่อยู่อั่น เยอรมันก็ให้เอื้อยอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าได้มีให้ร่ำให้รวยเงินไหลนองทองไหลมาเด้อ
ๆนะ นะ ให้ร่ำให้รวยเงิน แม่นให้ได้
เอื้อยผากมา ห้าพันเจ็ดร้อยก็ให้ได้ไปหาร้อยเจ็ด
ให้ ห้าร้อยเจ็ดพันล้าน
เจ็ดพันเจ็ดพันล้านหรือว่าร้อยล้านก็
ห้าพันเจ็ดร้อยล้าน
ขอให้กลับคืนไปหาเอื้อยเด้
แม่น
อสุขสันต์วันเกิดย้อนหลังเด้อเอ็น
นะ นะ
ก่อนก่อนเด้อเนาะ
ก่อนก่อนวันเกิดนะขอให้เอื้อย
ก่อนเนาะ ก่อนวันเกิด
พบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะประสบผลสำเร็จหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ เห็น ถึงว่า เราสิอยู่ไกลกันแต่ว่าความสัมพันธ์มันก็ นับมื้อรู้จักเพิ่มเติมกันขึ้นเนาะ
แม่น ก็เป็นเอื้อยเป็นน้องกันพี่น้องเป็นลูกเป็นหลานกันก็ได
แม่น แม่น
้เฮาก็เนาะก็เงินส่วนนี้เฮาก็สิไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทำทานก็น้องก็สิได้ไปต่อยอด
แม่น บ่ แม่นไปต่อยอดต่อ
ต่อยอดหั้นแหละ ต่อยอดคือว่าเฮ็ดหาเงินหาคำ
เรื่องหาเงินหาคำนี่แหละ นะแล้วก็ซื้อเครื่องใช้ของสอยในเรือนในชานซื้อน้ำซื้อนมน่ะได้แล้วแต่ว่าน้ำเครื่องใช้
อืม แม่น น้ำน้ำกาหัวเสือพี่น้องเพอเฮาเอามาต้มสู่
แม่น แม่น
ให้ชงนมให้หลานน้อยหั้นนะ
แม่น
อืมให้เอื้อยอยู่ดีมีแรงเด้อเอื้อยเด้อ ให้สุขภาพแข็งแรงให้ร่ำให้รวยเงินไหลนองทองไหลมาเงินบาทขอให้ไหลมาเงินดอลลาร์ขอให้ไหลเข้าเด้อเอื้อยเด้อ
แม่น เพราะว่าบ่ตากให้ <laughs> เว้าบ่อยากอันนั้นปานใดเพราะว่าบ่ค่อยได้เข้า
อืมน้องก็เว้าบ่เก่ง
อันนี้บ่ค่อยได้เข้ากล้องคักปานใด
บ่ เป็นคนที่ว่าเว้าบ่เก่งปานใดพี่น้อง
แม่น
อืม มาฮอดนี่ก็สมมาพาควรพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวต้าแหน่เด้
เนาะ นะ โดยฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวต้าได้เด้อชื่อช่องก็คือบ่าวต้าเอง
อ เนาะ บ่าวต้าพี่น้อง
นะเพิ่งตั้งใหม่มือใหม่เนาะลุงลุงบอยกับลุง
เพิ่น พากันตั้งเมื่อวานนี่
ลุงบอยเพิ่งตั้งมาให้นะลุงบอยเพิ่งตั้งมาให้หว่างสองสามมื้อเกิน
อันลุงบอยกับบ่าวฝั่งลาวหั้นแหละเพิ่นเพิ่นตั้งมาให้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแหน่เด้อ
นะ แม่น ทางลุงเพิ่นก็อยาก
สนับสนุนช่องน้องอือเพิ่นก็อยากให้ลูกให้ดาหลาน
อยากให้ลูกให้หลานได้นะนะ
หลานได้
แม่น
พอได้ใช้ได้จ่ายถ้าถ้าสมมุติได้อีหลีหั้นนะพี่น้องก็
แม่น แม่น
ฝากกดไลค์กดแชร์น้องนั่นแหละ
นะขอฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งให้บ่าวต้าเด้อขอบขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจเนาะทางลุงบอยขอขอบคุณขอบใจลุงหลายๆที่ เฮ็ดให้ลูกให้หลานเริ่มต้นจากนี้ไปก็ หลานสิ บ่บ่บ่ท้อถอยสิพยายามไปเรื่อยๆ
พยายาม อืมสิ สิมีความพยายามพี่น้องเอ้ย
เออสิสู้ซนไปเรื่อยๆ ให้พบพ้อ ให้ ลุงพบพ้อแต่สิ่งดีๆเด้อ ขอให้สุขภาพเข้มแข็งเนาะ ถึงเราสิบ่ได้ปาก บ่ได้เว้ากับโตแต่ว่า เราก็ เว้าคือแบบนี้แหละ <laughs> เว้ากับโตแล้วก็เขินเนาะ
<laughs> เขิน
แม่น
น้องก็เขินแบบว่า
แม่น
คนบ่เคยอันบ่เคยเว้านะพี่น้องเนาะ
แม่น
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหล้วพี่น้องเป็นกำลังแรงใจ
แม่น แม่น
ซอยเชียร์ซอยดัน
แม่น
น้องก็หาก็เปิดไมค์น้องก็ทันเว้าบ่ทันได้เป็นดอกก็
แม่น
ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
แม่น